สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษนะคะ เพราะว่าเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็เปิดตัวสาวน้อยน่ารักของเรานะคะ นั่นคือน้องแก้มนุ่มนั่นเองนะคะ น้องแก้มนุ่มนะคะเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะที่เราทำขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเราจะมาแจกของขวัญปีใหม่นะคะ ใกล้กับเทศกาลแล้วนะคะ ทั้งคริสต์มาสทั้งปีใหม่นะคะ เราก็เลยจะมาแจกของขวัญปีใหม่ สิบ รางวัลนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ของขวัญปีใหม่ยังไงนะคะ รับรองว่าชอบแน่ๆเลยนะคะ เป็นคลาสเรียนออนไลน์นะคะ ทำขนมแบบโฮมเมดนะคะ สิบ รางวัลเลยนะ และก็ถ้าใครนะคะที่มีความสนใจอยากรู้ว่าเอ๊ะสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไงนะคะ หรือว่าใครนะคะอยากจะลองทำสติ๊กเกอร์ไลน์เองนะคะ ก็ดูคลิปนี้นะคะ รับรองว่าต้องมีประโยชน์บ้างแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่าให้ฟังว่าน้องแก้มนุ่มเนี่ยเกิดมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ทำยังไงจนเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์น้องแก้มนุ่มนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราเนี่ยอยากได้สติ๊กเกอร์ไลน์ไว้ใช้นะ ด้วยความที่เราอยากได้เป็น character เด็กผู้หญิง แล้วก็เกี่ยวกับการทำขนมนะคะ แล้วก็ทำเบเกอรี่ต่างๆ ทีนี้เราก็ลองค้นหาดูนะคะ ในร้านค้าสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ย ปรากฏว่าเรายังไม่ถูกใจนะคะที่มีนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะเป็นอ่าเน้นรับออเดอร์ขายขนมอะไรแบบเป็นหลักนะคะ ทีนี้เราเนี่ยอยากได้ตัวการ์ตูนที่แบบว่าสามารถที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะ แบบว่าส่งให้เพื่อนหรือว่ารับลูกค้าได้ด้วย หรือว่าส่งไปอ้อนแฟนบ้างก็ได้ หรือว่าจะส่งหาคุยกับเพื่อนๆในชีวิตประจำวันธรรมดาๆบ้างก็ได้แบบนี้นะคะ ยังไม่มีที่เราถูกใจ เราก็เลยคิดจะทำสติ๊กเกอร์ไลน์ขึ้นมาเองซะเลยนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องคิดก่อนว่าเราอยากได้การ์ตูนแบบไหนนะคะ เป็น character แบบไหนนะคะ แล้วก็ท่าทางในการอ่าเป็นสติ๊กเกอร์แต่ละแบบเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยได้ข้อสรุปนะคะ เป็นตัวการ์ตูนเด็กผู้หญิงนะคะ สาวน้อยนะคะ ที่แบบว่าแก้มใหญ่ๆนะ แบบเป็นแก้มนุ่มนะคะ เป็นแก้มใหญ่ๆ แล้วก็อยู่ในอ่าผ้ากันเปื้อนสีม่วงพาสเทลนะคะ แล้วก็มวยผมใหญ่ๆกลมๆข้างบนนะคะ เพราะว่าเวลาผู้หญิงเราทำอะไรเนาะ เราก็จะมวยผมเก็บเพื่อแบบต้องการความทะมัดทะแมงใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ น้องแก้มนุ่มของเราก็เลยแบบแก้มใหญ่ๆ แล้วก็มวยผมด้านบนนะคะ เป็นกลมๆนะ แล้วก็ใส่ผ้ากันเปื้อนตลอดเวลา เพราะน้องจะยุ่งอยู่กับการทำขนมนะคะ ทีนี้ท่าทาง character ต่างๆนะคะ เราก็คิดว่าจะเป็นท่าทางที่น้องทำขนม แล้วก็น้องเนี่ยใช้ชีวิตประจำวัน อ่า ทีนี้พอเราคิด character ได้แล้วนะคะ ลายสติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะกำหนดนะคะให้เรานะคะว่าเราจะต้องทำอ่าตัวการ์ตูนนะคะ กี่กี่ตัวนะคะ แบบกี่ตัวกี่แบบนะคะ ก็คือท่าทางกี่แบบนั่นเอง ทีนี้ลายสติกเกอร์นะคะ เขาจะ กำหนดไว้ว่ารูปสติกเกอร์ของเรานะคะ สามารถมีได้น้อยสุดคือ แปด รูปนะคะ ก็จะมี แปด รูป สิบหก รูป ยี่สิบสี่ รูป สามสิบสอง แล้วก็ สี่สิบ รูป สี่สิบ รูปเนี่ยคือมากสุดเลยนะคะ เรานะคะก็เลยตัดสินใจว่าไหนๆเราจะทำแล้วนะคะ คนที่โหลดสติกเกอร์ของเราเนี่ยต้องคุ้มค่าที่สุดนะคะ เราเลยเลือก สี่สิบ แบบนะคะ เราก็เลยทำสติกเกอร์ออกมา สี่สิบ แบบเลย ทีนี้ สี่สิบ แบบมันก็เยอะพอสมควรนะคะ เราก็คิดกันหัวแตกเลยค่ะว่าเราจะให้น้องแก้มนุ่มเนี่ยทำท่าทางอะไรตั้ง สี่สิบ แบบนะคะ เราก็เลยเริ่มจากการร่างแบบลงบนกระดาษนะคะ แบบเบเบบ้านๆเลยนะคะ ของเรานะเริ่มจากกระดาษนะคะ เรานะคะเริ่มร่างแบบลงบนกระดาษในสมุดเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าแบบร่างนะคะ รูปแรกของเรานะคะ เวอร์ชั่นแรกนะคะ ในกระดาษหน้าตาเป็นยังไงนะ จนกว่าจะออกมาเป็นรูปน้องแก้มนุ่มที่เพื่อนๆได้เห็นในสติกเกอร์ไลน์นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบร่างในกระดาษนะคะ เวอร์ชันแรกๆของเรา ไม่ใช่เวอร์ชันแรกๆเนี่ยเวอร์ชันแรกเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบร่างนะคะ เราก็ อ่า เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เป็นไอเดีย เราก็จะวาดกรอบนะคะ เพื่อให้เห็นว่าประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ข้อความนะคะ เป็นอาจจะเป็นข้อความที่เราจะไปใส่จริงในสติกเกอร์ หรือว่าเป็นข้อความที่บอกว่าน้องเขาทำท่าทางอะไรนะคะ บางตัวนะก็ไม่ได้เข้ารอบไปนะคะ บางตัวก็ตกรอบไปก็ไม่ได้ทำเป็นสติกเกอร์จริงๆ แต่บางตัวก็เข้ารอบนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ท่าทางนี้นะคะ นี่ตัวนี้นะคะ เข้ารอบไปนะคะ ดู ดูน้องสิคะ แบบหน้าตาเอาเรื่องมากนะ ถ้าเราไม่ให้น้องเข้ารอบนี่เราอาจจะมีเรื่องได้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เข้ารอบนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นตัวสติกเกอร์ไลน์ที่เป็นตัวสำเร็จแล้วให้ดูนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอีกหลายตัวนะคะที่เข้ารอบนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เข้ารอบเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นกองจานพะเนินเลยนะคะ ทำขนมเสร็จก็จะมีกองจานนะ เป็นเรื่องยากลำบากของคนทำขนมนะ กว่าจะมีน้องมายืนแบบนี้ได้นะคะ ลบกันหลายรอบมากนะคะ อย่างตัวนี้ก็น่ารักมากนะคะ ดูดูแก้มน้องนะคะ มีความแบบว่าแก้มตุ้ยมาก ขมักเขม้นในการตีแป้งนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราเปิดหน้าต่อไปให้ดูนะคะ นี่นะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็เป็นน้องตกใจนะคะ ตัวนี้เข้ารอบเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็เข้ารอบนะคะ ตัวนี้นะคะพิมชอบเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้พิมเรียกน้องว่าท่าทางซินเดอเรลล่านะคะ เพราะว่าน้องวิ้งวับมากนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็น action ที่แบบพิมชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมีหลายๆท่าทางนะคะที่ที่ได้เข้ารอบไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าตัวไหนเข้ารอบนะคะ แล้วก็น่ารักขนาดไหนนะคะ เวลาเป็นสติกเกอร์ไลน์แล้วก็สามารถเข้าไปที่ร้านไลน์สติกเกอร์พิมพ์ว่า Littlegirl Studio ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แต่ก็นี่นะคะจะเห็นว่ากว่าจะมาเป็นแต่ละตัวนะคะ เราก็ลบกันหลายรอบมากนะคะ อันนี้ก็ลบกันจนแบบกระดาษเปื่อยเลยนะคะ บางตัวนะคะ ขนาดลบแล้วยังบางครั้งนะคะ ยังไม่เข้ารอบเลยนะ เราก็ต้องมาคัดกันอีกรอบนึงนะคะ ว่าตัวไหนนะคะที่เราจะเอาไปวาดในคอมพิวเตอร์เพื่อจะเป็นสติ๊กเกอร์ไลน์จริงๆนะคะ มีตัวนี้ก็ลบกันจนเยินเลยนะคะ ลบแล้วแต่ตัวนี้น้องได้เข้ารอบนะคะ พิมเรียกว่าน้องยืนจังก้านะ <laughs> เป็นแบบว่าน่ารักมากนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ตัวนี้เข้ารอบนะคะ แต่เนี่ยนะคะกว่าจะได้น้องมานะ ยากลำบากนะคะ ลบกันจนกระดาษเยินเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่แค่ลบนะคะ บางครั้งนะเราลบกันจนกระดาษขาดเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นอ่าเวอร์ชั่นที่สองนะคะ อันนี้ขอบังไว้นิดนึงนะคะ เพราะว่า เวอร์ชันนี้ยังไม่คลอดนะคะ อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ นี่นะคะ พิมจะให้ดูว่านี่แบบว่าลบกันจนกระดาษ ลบกันจนกระดาษเปื่อยเลยนะคะ ต้องฉีกออกเลยนะ แบบว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ยากลำบากนะ กว่าจะได้น้องมานะคะ นี่นะคะ ก็ หลังจากที่เราวาดลงบนกระดาษแล้วนะคะ เราก็เลือกตัวที่เข้ารอบนะคะ สี่สิบ ตัวนะคะ แล้วเราก็เอาไปวาดต่อในคอมพิวเตอร์กันค่ะ หลังจากที่เราร่างแบบลงบนกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่สิบ แบบนะคะ ที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้ พอเราร่างแบบเสร็จแล้ว เราก็จะเอาทั้งหมดนี้นะคะ ไปเข้าไปอยู่ในคอมพิวเตอร์ก็คือเราจะไปร่างเส้นใหม่นะคะ เป็นเส้นใหม่ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปลงสีนะคะ เพื่อจะให้เป็นตัวการ์ตูนแบบที่เราเห็นในร้านค้าสติกเกอร์ของ ไลน์ นะคะ พอเราวาดรูปนะคะ ได้แล้ว สี่สิบ รูปใช่ไหม ทีนี้เราจะเอาไปใส่ไว้ในสติกเกอร์ไลน์ได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องสมัครไปเป็นครีเอเตอร์ของสติกเกอร์ไลน์ก่อนนะคะ เราก็เข้าไปลงทะเบียนสมัครเป็นครีเอเตอร์ของ ไลน์ เสร็จแล้วในนั้นนะคะ เขาจะมีให้เราลงทะเบียนค่ะ ลงทะเบียนนี่คือลงทะเบียนสติกเกอร์เข้าไป อ่า พอเราเตรียมรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่สิบ รูปนะ รูปตรงนี้ที่เราจะลงทะเบียนเป็นสติกเกอร์เนี่ย จะต้องเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก็คือไม่มีพื้นหลังนะคะ จะมีแต่ตัวสติกเกอร์ มีแต่ตัวน้องแก้มนุ่มเลยนะ เราก็ทำเป็นไฟล์ พี เอ็น จี ความละเอียดนะคะ คือ สามร้อยเจ็ดสิบ คูณ สามร้อยยี่สิบ พิกเซลนะคะ พอเราปรับทุกรูปนะคะ ให้เป็นขนาดแล้วก็เป็นไฟล์ที่ไลน์ต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการลงทะเบียนค่ะ แล้วก็เอารูปของน้องทั้งหมดนะคะ ลงทะเบียนอัปโหลดเข้าไปในร้านสติกเกอร์ไลน์นะคะ และเขาก็จะทำการตรวจสอบนะคะ การที่เราลงทะเบียนเข้าไปเนี่ย เราก็อย่างที่พิมบอกนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกใช่ไหมว่าเราอ่ะจะอัปโหลดขึ้นไปในชุดชุดนั้นเนี่ยกี่รูปนะคะ ก็มีตั้งแต่ แปด รูปนะคะ เป็นอย่างน้อยนะคะ มี แปด รูป สิบหก รูป ยี่สิบสี่ รูป สามสิบสอง รูป และมากสุดคือ สี่สิบ รูป อย่างของเรานะคะ เราแบบว่าจัดเต็มมากนะคะ เราให้ สี่สิบ รูปเลย แล้วก็อัพขึ้นไปเลยค่ะ สี่สิบ รูป แล้วก็พอเรา อัพรูปขึ้นไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เรากำหนดราคาด้วยนะคะ ราคาที่น้อยที่สุดเลยนะคะ ถูกที่สุดเนี่ยก็คือประมาณ ห้าสิบ เหรียญหรือว่าประมาณ อ่า สามสิบห้า บาทไทยนะคะ หรือว่าเราอาจจะตั้ง อ่า ราคามากกว่านั้นก็ได้นะคะ อย่างจะร้อยเหรียญหรือว่ามากกว่าร้อยเหรียญก็ตั้งได้นะคะ อย่างของเรานะคะ น้องแก้มนุ่มนักอบขนมเวอร์ชันแรกของเราเนี่ย เราตั้งราคาที่ถูกที่สุดเลยนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบห้า บาทนะ แล้วก็จำนวนรูปที่เราให้เนี่ยคือ สี่สิบ รูปคือ limit คือมากสุดเลยนะคะ แบบว่ากลัวเพื่อนๆจะไม่คุ้มนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ไปโหลดได้เลยนะ แอบขายของนะคะ แล้วก็พอเราอัพขึ้นไปแล้วก็ลงรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อ อ่า ชุดสติกเกอร์ชุดนี้แล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะให้เราส่งไปแล้วก็ต้องรอทีมงานของ ไลน์ ตรวจสอบก่อนนะคะ ของเราเนี่ยโดนปฏิเสธด้วยนะคะ รอบนึงนะคะ น้องเกือบไม่ได้เกิดนะ เพราะว่าเราโดนปฏิเสธ ก็เขาก็จะส่งมานะคะ เราเนี่ยโดนปฏิเสธเพราะว่ามีอยู่หนึ่งรูปนะคะ เป็นรูปที่เราใส่ข้อความว่าขอที่อยู่นะคะ เพื่อว่าเอาไว้ตั้งใจจะเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ส่งไปขอที่อยู่ลูกค้าเวลาจัดส่งขนมนะคะ ปรากฏว่าทางทีมงาน ไลน์ เนี่ยส่ง อ่า อีเมลแจ้งกลับมานะคะว่าตัวการ์ตูนตัวนี้เป็นการขอข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งห้ามนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องปรับแก้ไขแล้วก็ส่งยืนยันเพื่อให้เขาตรวจสอบมาใหม่นะคะ ก็หลังจากที่เราแก้ไขตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เราก็ผ่านเรียบร้อยค่ะ น้องแก้มนุ่มนักอบขนมเวอร์ชันแรกของเรานะคะ ก็ได้ไปอยู่ในร้านค้าสติ๊กเกอร์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ค้นหา Littlegirl Studio ในร้านค้าสติ๊กเกอร์ไลน์ก็คือน้องแก้มนุ่มของเราเลยนะ ทีนี้ถ้าใครนะคะที่ชื่นชอบแล้วก็โหลดน้องแก้มนุ่มแล้วเนี่ย เรามีของขวัญปีใหม่มาแจกด้วยนะคะ ถ้าใครโหลดน้องแก้มนุ่มแล้วสามารถไปลงชื่อนะคะ ลงชื่อเพื่อลุ้นรางวัลของขวัญปีใหม่เป็นคลาสเรียนออนไลน์ทำขนมนะคะจำนวน สิบ รางวัลเลยนะคะ มีคลาสเรียนให้เลือกถึง เจ็ด คลาสนะคะ และทุกคนจะได้แถมอีก สอง คลาสฟรีนะคะ เป็นคลาสพิเศษช่วงโควิดด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าใครได้รางวัลนี้นะคะ จะได้เลือกเรียนคลาสออนไลน์ฟรี หนึ่ง คลาสจาก เจ็ด คลาสนะคะ เลือกเรียนได้เองเลยนะคะ และเรายังแถมอีก สอง คลาสด้วยนะคะ รวมเป็น สาม คลาสนะคะ ที่จะได้รางวัลนะคะ เราให้ทั้งหมด สิบ รางวัลนะคะ สิบ รางวัลเลยนะ ถ้าใครนะคะโหลดสติกเกอร์น้องแก้มนุ่มแล้วนะคะ อย่าลืมไปลงชื่อกันนะคะ ที่เพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ไปลงชื่อกันได้ที่โพสต์ปักหมุดนะคะ พิมพ์ปักหมุดไว้ให้แล้วเป็นโพสต์แรกนะคะ ไปลงชื่อที่คอมเมนต์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวในเดือนธันวาคมนะคะ ช่วงกลางๆเดือนนะคะ เราก็จะจับแจกรางวัลกันค่ะ อย่าลืมนะ นอกจากที่จะโหลดสติกเกอร์น้องแก้มนุ่มนักอบขนมของเราแล้วเนี่ย เราจะได้สติกเกอร์ใช้มากถึง สี่สิบ ตัวแล้วนะคะ ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลของขวัญปีใหม่กับเพจเราด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม LittleGirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ ถ้าใครเล่น Facebook นะคะ เราก็ฝากเพจของเราไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเพจนะคะ ก็คือเพจ Bakery Homemade by Little Girl นะคะ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับการทำขนมนะคะ สไตล์ Homemade นะคะ ก็จะมีเคล็ดลับเบเกอรี่ต่างๆนะคะ อาจจะนอกเหนือจากใน YouTube ที่เราทำคลิปไว้ให้นะคะ ก็ไปแบ่งปันพูดคุยกันได้ในเพจนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะคะ คือเพจ Little Girl คือเด็กผู้หญิงจอมยุ่งนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจที่พิมพ์เล่นนะคะ จะเป็นเพจที่เอาไว้พูดคุยกันเมาท์มอยกันนะคะ ในทุกๆวันนะคะ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยเมาท์มอยกันได้นะคะสำหรับขาช็อปนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ คนน่ะชอบแบบซื้อของออนไลน์กันอย่างบ้าระห่ำเลยนะคะ แบบซื้อกันอย่างเมามันนะคะ กลุ่มนี้นะคะ ชื่อกลุ่มทุกบ้านต้องมีรีวิวของดีบอกต่อนะคะ จะเป็นกลุ่มที่รวบรวมนะคะ คนที่ชอบซื้อของออนไลน์นะ มารวมตัวกันอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมาพูดคุยเมาท์มอยกัน หรือว่าใครซื้อของอะไรดีๆมาแล้วแบบโอ๊ยมันดีมาก ฉันเก็บไว้คนเดียวไม่ไหวนะคะ ก็มารีวิวบอกต่อกันนะคะ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามีสติ๊กเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ตอนนี้มีน้องแก้มนุ่มนักทำขนมนะคะ เป็นสติ๊กเกอร์ไลน์เวอร์ชันแรกของเรานะคะ และหลังจากนี้นะคะ เราก็ยังจะมีสติ๊กเกอร์ไลน์เป็น character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครนะคะชอบตัวการ์ตูนน้องแก้มนุ่มของเรานะคะ หรือว่าชอบลายเส้นตัวการ์ตูนของเรานะคะ ก็เข้าไปที่ร้านค้าสติ๊กเกอร์ไลน์นะคะ ไปค้นหาคำว่า Little Girl Studio ได้เลยนะคะ ก็จะมี character ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกโหลดกันนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย